มารอถ่ายเจมส์อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งรอถ่าย
ตอนเนี้ยกูพุ่งเกินและช่วยมึงหยุด
เฮ้ย
Run.
กูชี
เจมส์ เจมส์
คูติฟิกมาสติก รูทแจ็คสัน อ้าวอันนี้กูไม่ได้เอา UV มาวะ เอา UV ไปก่อนแล้วกัน อ้าวแล้วใคร UV ไปอ่ะ กูเองกูไม่ได้ไม่ใช่
มึงแม่งหลงผงชิบหายเลย
หลงปง หลง เรา ห้องสูตรไอพีห้องสูตร
ห้องสูตรคือ
เนี่ยห้องสูตรห้องเราอะสูตรนี้เลย เฮ้ยเจมส์ กูโดนว่ะ มันเห็นกูได้ไงวะ
ไม่น่าโดนหรอก
เฮ้ย บอลกิ้ง
อยู่ไหนเจม
ไปไหน
อยู่ไหน
อยู่นี่มะนมห้องนี้โอ้โหเรามือรอยอะ ข้างแม่ง เราสล็อกแซงแรกอะสล็อกแซกแรก สล็อกแซกแรก
เอาเจมส์เล่าหนังสือมาแล้วไม่วางอ่ะ
ไม่ได้มากลัวยูวีมา
ดูกดออฟให้หน่อย
ได้ กดออฟเดี๋ยวต้องรอดูสักพักด้วยอ้าวมึงมากูแล้วเหรอ มึงเร็วจังวะ
เอา
มึงโกเนี่ย ไม่มีวะ
ไม่เสียง spirit box ดังจังวะ
ฟังดีเกินไปเปล่า
ไม่น่าใช่นะ
ปิดเป้าทุกคนปะ
คนเดียว มี freezing เจม
ได้ พูดอะไรไหมกันวะ เดี๋ยวกูคุยกัน ไป รอเปิดนาทีนะ
โอเค
Where are you? Where are you? Root Root
โอ้โหเอาอีกแกรำคาญแหละ
นี่ไงนี่ไง Show yourself Root ดับได้ Root อะ
ดับยังไงอะ
ไม่รู้
<laughs> เฮ้ยเอ้าอะไรเนี่ย ขอน
นั่งไงวะรถเนี่ย
รำคาญน่ะ
รูท รูทโรบินสัน ใช่ปะ
ไม่แน่ใจพูดไปเถอะ
รูท show yourself รูท show yourself
มันตอบก็ไม่ได้ยินหรอกเสียงรถดังขนาดเนี้ย
รูท show yourself รูท รูท give us a sign รูท รูท give us a sign พี่เข้ามาข้างในกูหน่อยดิ
ได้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  คุยเลยคุยเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวกี้ EMF ดังตรงนี้พี่
รูทแจ็คสันในเจม
อ้าวไปรถแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวตามเข้าไป มาแล้วเจมส์คุยเลย
กูจะหาจุดพี่ไงผมเอฟมาเนี่ย
อ๋อ
อันตรายอ่ะพี่กูบอกเลยพี่แม่งเกิดน้ำตูเว้ย
จริงป่ะ
จริงจริงนะกู EMF 3ตรงแถวเนี้ยแถวเนี้ย เดี๋ยวกูไปเอามึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในบ้านกับมึงเนี่ย
พี่มันเลยใส่กูวะในบ้านเฉยไอ้สัตว์ บ้านเฉย ในบ้านโน่ในบ้าน ดีกูไม่เดินเข้าไปต่อในบ้าน เดี๋ยวกูเอาเครื่องขยายเสียงมาด้วย
โอ้เอาไปอีกแล้วเหรอ
เออต้องใช้เป็นประโยชน์หน่อย
เจมส์
พี่เอาเกลือไปเอาเกลือไปดิ ดูมันเดินมัน
เอาไปแล้วเกลือ ก็ต้องไม่มีใช่ไหม
เออไม่มี เอาวะพี่แม่งเปิดพับแล้ว
<laughs>
โอ้โหต้องไปแดกเข้าพับหน่อยพี่ไป มือว่างไหม
ไม่ว่างไม่ว่าง
หรอ มีอะไรบ้างวะมึงอะ
กล้องเกลือ
กูเอาดอมาติดนี้กูจะดูมันเดินทางไหน
เสียงรถแม่งไม่ไหวว่ะ เอ้า
ผีมันอยู่ตรงนี้ ตรงไม้กางเขนนี่แหละเห็นปะ
เล่นประตูด้วยเจม ไม่มี fingerprint เหรอ
ไม่เอามีแล้วมีแล้ว
ไหนไหน EMF ดังเจม
ไทยเกลือด้วยพี่ไทยเกลือด้วย ไทยเกลือด้วย Show yourself come on you ไอ อ่ามันตอบอ่ะ
ตอบตอบ ตอบตอบ
ตัวอะไรวะ you ตัวอะไรวะ
เวท เวทเวทเวท
เวยไม่ต้องกลัวเวยไม่ต้องกลัว เวยมันกระจอก เอ้ยกูแบบทุบก่อน
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
กระจอกกระจอกเพนทุบไง ปีชอบใจ อืม ขอแบบ แน่นปากแน่นปากครับผม ไปดูบุหรี่
เดี๋ยวถือธูปไปให้อีกอันไหมหรือจะเอาอะไรเพิ่ม
เออมึงเอา smudge stick ไปก็ได้
โอเคได้ผ่าน quest
เอ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่นี่หว่า
เอา smudge stick ก็ได้
smudge stick ก็คือธูปไม่ใช่เหรอ
เอ้ย crucifix crucifix
ไม่ต้องเอาไปแล้ว
crucifix
crucifix อะไม่มี quest
เอาไปกันไง
ต้องให้มัน hunt แล้วบ้าจะได้ถ่ายรูปอะเนี่ยเราได้ผีแล้วเนี่ย เราเหลือถ่ายรูปเราก็กลับแล้วเนี่ยเจม
จัดไป เป็นเวทนะ
เออ
rest จริงถ้าอ่านตามภาษาอังกฤษต้อง
ต้อง
rest
ให้มัน hunt
rest rest
มันจะอ่านว่า raid raid
อยากให้มันทันใช่ไหมมึงเอากางเขนตรงนี้ออก
ใช่ ได้ได้ได้
เฮ้ย
โอ้โหเสียงรถ
What does the fuck say?
ไม่ไหวจริงอะ เฮ้ย
เออตอบด้วย
<laughs> ร้องเพลงให้ฟังตอบเฉย
Show yourself. What does the fuck say?
อุ้ย
เออ
ตอบเก่งด้วย
Hey yo.
อุ้ย EMF ดัง
เออ come on come on เร็ว come on you baby ไอ้ผีนางโง่กด you show come on เออ
เสียงรถแม่งมัน หันเจม
นี่ไงเสียงรถรอเลยเดี๋ยวโยนทูบให้รอเลยไม่ต้องกลัว
ถอยมาอีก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 เจมหน้าบันไดหน้าบันไดถอยมา กูนำเองมึงอย่าเพิ่งใช้ ใช้
มันไม่กลัวไอพีเฮีย
เจมมันไม่กลัวทูบไอ้เหี้ย
รอเลยเดี๋ยวโยนทูบให้รอเลยไม่ต้องกลัว
เปิดตู้
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวเปิดให้
ห้องไหนห้องไหนตู้ไม่ทันตู้ไม่น่าทันเจม
ทันทัน
ปิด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 
ไม่ติดไอพี
ไม่ติดโอ้โห จบแล้ว
ไงล่ะเจอผีไม่กลัว มือโผล่มานะพี่
กล้องไม่ไหวว่ะ เอ้ยไม่ใช่กล้องไม่ไหว เสียงรถอะไม่ไหว
ดังอย่างนี้
อัปมงคลเหลือเกินเสียงรถเนี่ย
ดังอะไรขนาดนั้น
หยุดแล้วเจมไป
เปิดฝั่งนี้ไว้ ไอวิ่ง
งั้นเอากล้องไปช่วยกันถ่ายแล้วกันงั้นแหละ
ได้นะ
นิ่งผีนิ่งไม่ไหวติง ถ่ายรูปน้ำสกปรกน่าจะไม่ได้แหละ
พี่ต้องเจอเทียนวะเดี๋ยวกูจุดไฟที่เทียนแล้วนึง เท่ปะ เอาเทียนไปดิพี่มันมาแล้วเห็น วางไว้หน้าห้องก็ตรงนั้นอันนึงได้มาปะ อ้าวรถดับไปแล้ว
จริงปะ เออขอบคุณพระเจ้าเอ้า what มึงพูดว่าอะไรนะ
รถดับไปแล้ว
เหรอ
แต่ยังไม่ดับ ให้กูเอาเทียนอีกอันหนึ่งมา
ไม่ต้องหรอกเรียกผีเรียกผีดีกว่า เราถ่ายรูปเสร็จเราได้กลับ
อันนึง เทียนต้องใช้อย่างเงี้ยตั้งๆเงี้ยเว้ย Show yourself Where are you พี่มาได้พี่
เออเห็นรู้แล้ว ไหนอะ
เดี๋ยวไฟดับก่อน Come on โอ้ โอ้
มัน
ไอ้เหี้ยพี่หลง
over here
Overdose
over here
ข้างบนวะ
มาแล้วเจมส์ถ่าย
<laughs>
Over here Over here
โอเวอร์วัว ลืม ไปว่ากูมีกล้อง
Over here
ลืมไปว่าเคยมีครับ เฮ้ย
เจมส์กูถ่ายไม่ติดเลยเพื่อนอะไรวะ ถ่ายยากเกินถ่ายยากเกิน
เราไม่เฟี้ยวอะเราไปเรียกผีไปเดี๋ยวพี่ไทยดูน้อง
ไม่เอาอ่ะมึงเรียกเหมือนเดิมดีแล้ว
How old are you? Come on. Come on. Come inside.
คำอินไซต์คืออะไร
ชอบ <laughs> เออ Show yourself. You want keep high. Come on baby. เอ masturbation
ยังไม่ได้พูดเลย
Masturbation มันเกิดตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ข้างหลังเกลือหน่อยเนี่ย
โอเค
Come on. What do you want?
งั้น รอถ่ายตอนมันเกิดก่อนก็ได้เจมส์แล้วค่อยวิ่ง
What do you want? เออ What do you want? What do you mean?
โอ้ยเสียงรถไม่ไหวว่ะ
Yeah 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 yeah. เออ
ยังไม่
ฮัลโหล
ได้ถามเลย
ฮัลโหล ฮัลโหลหรือว่าอะไรวะ
ฮะ
ว่าฮัลโหลหรือว่าอะไรวะฮัลโหลฮัลโหลอะไรนะ
อโดสอโดส
อะโดดโดด
มารอถ่ายเจมส์อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งรอถ่าย
ตอนนี้กูพุ่งเกินแล้วช่วยมาหยุด
อุ้ย
กูที
เจมส์ เจมส์
มาไอพีมา
เข้าปิด
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
ไม่รู้ ไอ้เจมส์ถ่ายไม่ติดกันเลย
ไม่ติดเลย ดูไอ้รูปที่ถ่ายนะเห็นปะหน้าพี่เต็มๆเลยมันไม่ติดวะ
ไหนวะ เจมส์เหลือรูปเดียวอ่ะทั้งอัลบั้มมาเอาไงมึงจะถ่ายหรือให้กูถ่าย
ใครจะถ่ายอะได้หมดแหละ
มึงแล้วกันอะ
มึงดูรูปก่อนหน้าดิใครถ่ายไม่รู้ติดไปแล้วเห็นปะ
ไม่เห็นว่ะ
มันเลยให้กูไวพี เดินหน่อยกัน
หยุดละเกม กูโยนกล้องทิ้งละมึงถ่ายเลยนะ
ได้ ตอนนี้กูพุ่งเกินช่วยมาหยุดกูทีอย่ามัวแต่น้ำลายช่วยมาหยุดกูทีนะ
โอ้เสียงรถ
What does the fuck say?
ฮาอะไรอย่างเงี้ยคนดูฮาฮะ Show yourself อันนี้เราจะเต้นโชว์พีนะครับ What does the fuck say
โอ้ยเว็บดังเลย
นี่ไงอีเหี้ยเรียบร้อย
อ้าวเดี๋ยวไอ้เจมมึงทำอะไรอ่ะ
มันพูดให้กูดู
แล้วติดไหม
ติดแต่อะไรก็ไม่รู้
โอ้โหจบแล้วไอ้สัส
ไม่ติดมันมันจะติด intention เว้ย
ที่ทำมาตั้งนาน
แม่งสะกดอีเวนต์
เจมแม่งลั่นว่ะ
มันต้องเต้นไงวะ นี่เดี๋ยวเราได้ตีเพิ่มไว้เดี๋ยวพวกนั้นมันไม่ได้กับเรา
เวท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 
ไม่เป็นไรคุยพลาดหมด
ไป
พี่เป็นไรวะ
เวทเวท
เดี๋ยวไปถามมันก่อนเล่นเปล่า
เดี๋ยวเล่นไปก่อนเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันก็ลงมาเองแหละ
เออโอเค เออช่างมัน เล่นก็เล่นไม่เล่นเราก็ เล่นไปแบบดูโอ
เล่นก็นอน
ตังโคตรน้อยเลย
<laughs> โคตรจนเลย